สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกบโออิชิnijimamaกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กบจะมาชวนทุกคนทำชิคุเซ็นนินะคะ เป็นอาหารที่กบทำทานในช่วงปีใหม่นะคะ ทำเป็นโอเซจิเรียวรินะคะ ชิคุเซ็นนินะคะ เป็นอาหารพื้นบ้านของเมืองฟุกุโอกะนะคะ ที่อยู่บนเกาะคิวชูนะคะ ชิคุเซ็นนินะคะ เป็นอาหารประเภทต้มค่ะ โดยเอาเนื้อสัตว์นะคะ มาผัดกับผักประเภทกินหัวนะคะ แล้วก็ปรุงรสน้ำซุปด้วยโชยุมิรินนะคะ แล้วก็น้ำตาลรสจะออกหวานๆเค็มๆนิดนึงนะคะ เป็นอาหารญี่ปุ่นอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่กบอยากจะให้ทุกคนได้ลองทำกันดูนะคะ สำหรับวัตถุดิบที่ใช้นะคะ กบก็จะขึ้นไว้ให้ตามรูปเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะแช่เห็ดหอมตากแห้งในน้ำประมาณ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ใช้น้ำอุ่นนะคะ ผสมกับน้ำตาลอีกประมาณ หนึ่ง ช้อนชาค่ะ เพื่อจะให้เห็ดหอมนะคะ นิ่มเร็วขึ้นค่ะ แล้วก็ต่อไปเราจะมาลวกถั่วลันเตานะคะ โดยใส่น้ำประมาณ หนึ่ง ลิตรนะคะ ลงไปต้มในหม้อ แล้วก็ใส่เกลือประมาณ หนึ่ง ช้อนชาค่ะ ลวกประมาณ หนึ่ง นาทีนะคะ แล้วก็ตักแช่น้ำเย็นค่ะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาหั่นผักกันนะคะ เริ่มจากแครอทนะคะ หั่นผักแครอท แล้วก็ใช้ที่กดพิมพ์ดอกไม้นะคะ กดเป็นรูปดอกไม้ค่ะ หรือใครจะหั่นเป็นชิ้นพอดีคำก็ได้นะคะ แต่อันนี้กบทำทานในช่วงปีใหม่ค่ะ ก็เลยจะทำให้สวยนิดนึงนะคะ หั่นเป็นรูปดอกไม้แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำลายดอกไม้นิดนึงนะคะ กบเคยทำคลิปสั้นไว้นะคะ ยังไงก็ลองเข้าไปดูนะคะ วิธีการหั่นแครอทเป็นรูปดอกไม้นะคะรากบัวนะคะ กบก็จะปอกเปลือกก่อนนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นหนาประมาณครึ่งเซนนะคะ แล้วก็จะทำเป็นรูปดอกไม้นะคะ แบบนี้นะคะคือ ค่อยๆเลาะไปตามรูของ รากบัวนะคะ ค่อยๆเลาะขอบไปนะคะ ก็จะได้ เป็นรูปของดอกไม้นะคะ อย่างที่บอกนะคะ วันนี้อาจจะทำปราณีตนิดนึง เพราะว่าทำทานเป็นอาหารปีใหม่ แต่ถ้าเกิดว่าทำทานทั่วไปตามบ้านนะคะ จะหั่นผักเป็นชิ้นพอดีคำก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กบก็จะแช่รากบัวลงในน้ำค่ะ เพื่อไม่ให้รากบัวดำนะคะ สำหรับโกโบก็เหมือนกันค่ะ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ หั่นสลับกันไปมาแบบนี้นะคะ แล้วก็แช่น้ำไว้เหมือนกันค่ะ สำหรับเผือกญี่ปุ่นนะคะ กบก็จะปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ ก้อนบุกนะคะ หรือว่าคอนยัคคุนะคะ กบก็จะหั่น เป็นชิ้นหนาประมาณ สองถึงสาม มิลนะคะ แล้วก็จะใช้ปลายมีดนะคะ กรีดตรงกลางนะคะ แล้วก็ม้วนแบบนี้นะคะ ม้วนออกมา ให้เป็นรูปร่างแบบนี้นะคะ แต่ถ้าจะให้ดีนะคะ ใช้ ช้อนนะคะ ตักเป็นก้อนก็จะดีมากเลยค่ะเสร็จแล้วนะคะ ก็ลวกก้อนบุกนะคะ ประมาณ สอง นาทีค่ะ เพื่อล้างเอากลิ่นคาวออกนะคะ แล้วก็เผือกนะคะ ลวกประมาณ สอง นาทีเหมือนกันค่ะ เห็ดหอมแห้งที่เราแช่น้ำไว้นะคะ บีบน้ำ แล้วก็หั่นเห็ดหอมเป็นสี่ส่วนนะคะ หรือใครจะกรีดตรงกลางนะคะ ให้เป็นลายแบบนี้ก็ได้นะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ ต่อไปค่ะ เราก็จะมาหั่นสะโพกไก่นะคะ ตัดไขมันส่วนเกินออกนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำเตรียมไว้ค่ะ หลังจากที่หั่นไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะหมักไก่ด้วยสาเกแล้วก็โชยุนะคะ เตรียมของทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาเตรียมผัดกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันงานะคะ ลงไปในหม้อประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็เอาไก่ลงไปผัดนะคะ ใช้ไฟกลางๆนะคะ ผัดจนเนื้อไก่เปลี่ยนสีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ผักทุกอย่างลงไปนะคะ ยกเว้นเผือกที่เราลวกเตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ จะยังไม่ใส่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ใส่น้ำแช่เห็ดหอมลงไปอีก สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลนะคะ มิรินค่ะ สำหรับลำดับการใส่เครื่องปรุงนะคะ ให้ใส่ตามที่กบใส่แบบนี้นะคะ แล้วก็สาเกนะคะ สุดท้ายนะคะ ใส่โชยุลงไปค่ะ เสร็จแล้วคนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เราก็เติมน้ำลงไปอีก สามร้อยมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็ใส่ผงดาชิอีก หนึ่งช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ เผือกที่เราลวกไว้เมื่อกี้นะคะ ลงไปต้มรวมกับผักในหม้อค่ะ ใช้ตะเกียบค่อยๆคนทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ปิดฝานะคะ เพื่อให้น้ำซุประอุเข้าเนื้อผักได้ทั่วถึงกันนะคะ ด้วยกระดาษอลูมิฟอยล์เจาะรูตรงกลางนะคะ แล้วก็ต้มแบบนี้นะคะ ด้วยไฟกลางๆนะคะ ประมาณ สิบ นาทีค่ะ ระหว่างที่ต้มนะคะ ก็ให้หมั่นเปิดฝาแล้วก็คนผักไปด้วยนะคะ น้ำซุปจะได้ เข้าเนื้อได้ดียิ่งขึ้นนะคะ พอครบ สิบ นาทีแล้วนะคะ ก็ใส่ถั่วลันเตาที่เราลวกไว้เมื่อกี้นะคะ ประดับให้สวยงามค่ะ เครื่องอาจจะเยอะไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าวิธีการทำไม่ยากเลยค่ะ ยังไงก็ลองทำกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อน ขอบคุณมากค่ะ